สวัสดีนักเรียนทุกคนมาพบกับครูนนท์อีกแล้วนะครับ ทีเนี้ยนักเรียนวันนี้เราจะเรียนกันในหัวข้อปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยานักเรียนดูภาพข้างๆที่เกิดขึ้นมาเอ๊ะ แล้วภาพต่างๆมันสื่อถึงปัจจัยอะไรบ้างล่ะนักเรียนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากรูปภาพตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดปฏิกิริยาทั้งสิ้นเอ๊ะแล้วมันมีปัจจัยอะไรบ้างล่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปเรียนกันเลยนักเรียน นักเรียนปัจจัยที่หนึ่งในการที่จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดขึ้นเร็วก็คือเขาเรียกว่าธรรมชาติของสารตั้งต้น นะซึ่งธรรมชาติของสารตั้งต้นแต่ละสารเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นตัวอย่างที่อยู่ในรูปเนี่ยจะเป็นการทดลองปฏิกิริยาของโลหะที่ทำปฏิกิริยากับน้ำนะซึ่งเราจะควบคุมน้ำให้ระดับน้ำเท่ากันนักเรียนเห็นไหมแต่ว่า สารตั้งต้นที่ใส่ไปจะไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะเบอร์หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นอลูมิเนียม เบอร์สองตรงนี้เนาะแก้วที่สองก็จะเป็นแมกนีเซียม นะแล้วก็อันที่สามเป็นโซเดียมนะในเวลาเท่ากันนะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโซเดียมเกิดไปก่อนแล้วเห็นไหมดืนนะแมกนีเซียมเกิดขึ้นนิดนึง ปลายส่วนอลูมิเนียมยังไม่เกิดเลยแบบนี้เห็นไหมนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือปัจจัยที่หนึ่งก็คือธรรมชาติของสารตั้งต้นเพราะฉะนั้นน่ะสารตั้งต้นในแต่ละสารน่ะมันจะส่งผลให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาช้าเร็วต่างกันนักเรียนนะสารตั้งต้นบางสารเกิดขึ้นเร็วมากนะสารตั้งต้นบางสารเกิดขึ้นช้ามากอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของแต่ละชนิดและนะเพราะฉะนั้นเมื่อสรุปก็คือเนี่ยโซเดียมเนาะแล้วก็แมกนีเซียมใช่ไหมนักเรียนแล้วก็อะไรอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นเนี่ยโซเดียมทำไมนะโซเดียมเกิดไวที่สุดเลย นะ แมกนีเซียมเกิดช้าละถูกไหมและอลูมิเนียมเกิด ช้าที่สุดเลย นะหรือไม่เกิดเลยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ตัวเร่งลงไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอเคเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือธรรมชาติของสารตั้งต้นง่ายๆไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเราไปดูปัจจัยที่2กันเลยจ้ะปัจจัยที่2ก็คือ surface area of reaction เนาะ ก็คือปัจจัยที่2ก็คือ surface area of reactant ก็คือเขาเรียกว่าพื้นที่ผิวของสารตั้งต้นนั่นเองนักเรียนเอ๊ะแล้วพื้นที่ผิวมันเกี่ยวอะไรด้วยนักเรียนเรียนลองดูนะอย่างเช่น อันนี้คือสาร A เนาะทำปฏิกิริยากับสาร B แต่สาร B มันใหญ่มากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการชนกันก็ต้องใช้หลักการของ collision theory ถูกไหมก็คือการชนกันเพราะฉะนั้น A ชนกับ B เนี่ยในเมื่อ B เนี่ยพื้นผิวมันใหญ่มากนักเรียนลองดูสิพื้นผิวขนาดนี้เลยนะดูสิ เนี่ยโอ้โห เป็นสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ที่ใหญ่โตมากเลยนะก็คือว่าถ้าสมมติเราเพิ่มพื้นที่ของมันโดยการตัดแบ่งออกเป็นชิ้นเล็กๆนะสมมติว่าครูตัดปึ้ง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  นะแบ่งให้เป็นก้อนเล็กๆสีเขียวเป็นก้อนเล็กๆถูกต้องไหม ปึ้งปึ้ง ปึ้ง เนาะสีเขียวเป็นก้อนเล็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก้อนสีส้มนักเรียนมันก็จะทำปฏิกิริยาคือเข้าชนได้ทุกทิศทางได้มากกว่าถูกต้องไหมดูนะ เห็นไหมนักเรียนนักเรียนจะเห็นว่าพอเราแบบว่าตัดแบ่งออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้ว ตัวสีส้มก็คือสารอะไรนักเรียนสีส้มก็คือสาร A ใช่ไหมเนี่ยสีส้มก็คือสาร A เนาะกับสาร B ที่ถูกแบ่งออกมาแล้วนักเรียนจะเห็นว่าสาร A มันสามารถที่จะแบบวิ่งชนตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามกับสาร B ได้ง่ายกว่าแล้วก็ทุกทิศทางมากกว่าถูกต้องไหมแต่ถ้าเกิดเป็นผลึกก้อนใหญ่นักเรียนลองดูผลึกก้อนใหญ่สินักเรียนจะเห็นว่า สาร A เนี่ยทำปฏิกิริยากับสาร B ได้ยากกว่าเพราะว่ากว่าจะชนเข้าที่ผิวเนี่ยแล้วมันต้องชนถูกทิศทางด้วยถูกไหมต้องหันมุมให้ตรงกันอย่างนี้เนี่ยถูกต้องไหมมันก็จะยากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นการเพิ่มพื้นที่ผิวเนี่ยก็ทำให้ปฏิกิริยาเกิดไวขึ้นนั่นเองเนาะ นะการเพิ่มพื้นที่ผิวทำให้ปฏิกิริยาเกิดไวขึ้นเนาะโอเคไหมนักเรียน นะเพราะฉะนั้นก็นี่คือปัจจัยที่2นั่นเองจ้า เรามาดูปัจจัยที่3กันมาก็คือเขาเรียกว่า temperature ก็คืออะไรจ้ะ <laughs> อุณหภูมิใช่ไหมนักเรียนก็คืออุณหภูมิใช่ไหมเอ๊ะแล้วอุณหภูมิมัน พอเพิ่มขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาไวขึ้นหรือช้าลงหรือยังไงนะทีนี้เรามาดูกราฟสมัยพระเจ้าเหาของเรา ปึ้ง นี่คือกราฟถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ EA ถูกไหมคือ EA นี่เราลองเดาดูซิว่า EA ตรงนี้มันประมาณเท่าไหร่กิโลจูลเนาะมันก็ประมาณ70กิโลจูลถูกต้องมานักเรียน ทีนี้เนี่ยพอเป็นอย่างนี้นี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าเพิ่มไปแล้วเกิดขึ้นช้าลงหรือเร็วขึ้นนะทีนี้เนี่ย EA มันที่ประมาณ70ใช่ไหมเนี่ยมันจะมีกราฟอีกกราฟหนึ่งเนาะมันก็จะเขียนระหว่างนี้นักเรียนมันก็คือจะเขียนระหว่างจำนวนเนาะจำนวนโมเลกุลที่ชนนะเนาะนะจำนวนโมเลกุลที่เข้าชนกันนะนักเรียนปึ้ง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 เนาะแล้วก็เป็นพลังงานทีเนี้ย สมมติว่าตรงนี้คือพลังงานก็คือ EA ตรงนี้คือ มีค่าเท่ากับ EA อยู่ตรงนี้ นะคือจุดนี้นี่คือจุดนี้พลังงานเท่ากับ EA ก็คือจุดเดียวกันกับจุดนี้ นะมันก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ70อ่ะ80 70 70กิโลจูลอ่ะสมมุตินะ เนาะถ้าสมมติว่า เป็นอุณหภูมิต่ำๆกราฟที่ออกมาจะเป็นแบบนี้ฟืบ นะกราฟที่ออกมาจะเป็นแบบนี้นักเรียน นะมันก็หมายความว่าอะไรมันก็หมายความว่าช่วงต้นน่ะนักเรียนตรงนี้เนาะ ครูให้เป็นเขาเรียกว่าอุณหภูมิที่1เราก็คือ low temperature นะอุณหภูมิต่ำๆนะไม่ได้สูงมากอุณหภูมิห้องนี่แหละสมมติเนาะ นักเรียนจะเห็นว่าโมเลกุลที่เข้าชนกันและมีพลังงานตรงนี้เนี่ยก็คือพลังงานต่ำๆตรงนี้เนี่ยเนาะมันก็จะออกมาเป็นค่าหนึ่ง แล้วก็เยอะมากเลยนั่นตรงนี้สิเยอะมากเลยถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดแบบพลังงานต่ำอะเวลาที่มันเข้าชนกันมันก็จะเหมือนเดินชนกันเนี่ยชนกันไปชนกันมาชนกันไปชนมาพลังเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเลกุลน่ะ มันจะสะสมพลังงานเอาไว้กับตัวเองใช่ไหมนักเรียนเพราะมันสะสมพลังงานเอาไว้อะเนาะมันก็จะสะสมได้แค่ประมาณเนี่ยพลังงานต่ำๆเพราะว่ามันชนกันแบบว่าค่อยๆชนกัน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 แล้วโมเลกุลที่มีพลังงานสูงเท่ากับ EA เนี่ยจะน้อยถูกปะเห็นปะนักเรียนมันก็จะไม่เยอะมาก นะเพราะว่าโมเลกุลที่เข้าชนกันชนกันแล้วชนต่อเนื่องกันจนสะสมพลังงานได้แบบเป็นซูเปอร์ไซย่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอุ้ยแบบแรงเท่ากับ EA เงี้ยมันน้อยเนาะแต่พลังงานต่ำๆตรงเนี้ยเนี่ยเห็นปะนักเรียนตรงเนี้ยพลังงานต่ำๆตรงเนี้ยมันก็จะมีเยอะมากเพราะมันค่อยๆเดินค่อยๆเดินแต่ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปการชนมันทำไม ถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปการชนมันตุ้ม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 ชนทำไม เร็วขึ้นถูกปะแรงขึ้นเพราะฉะนั้นพลังงานก็จะมากขึ้นพลังงานสะสมของแต่ละตัวก็จะมากขึ้นถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นพลังงานในช่วงน้อยๆจะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ มันก็จะแบบว่ากราฟก็จะแบบเป็นอย่างนี้ฟุบ อย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าอุณหภูมิที่2หรือ T2 ที่เป็นอุณหภูมิสูง นะก็คือ high temperature นะอุณหภูมิสูงๆตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเนาะจำนวนโมเลกุลที่มีเยอะๆเนี่ยเนาะมันก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะเห็นไหมพลังงานก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นน่ะ นะนักเรียนลองดูนะเพราะฉะนั้นน่ะพลังงานที่เท่ากับหรือมากกว่า EA เนี่ยเห็นป่ะของ เขาเรียกว่า low temperature จะมีอยู่เท่านี้เองก็คือมีไม่เยอะนะจำนวนโมเลกุลมีไม่เยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์อ่ะมันก็จะเกิดได้ค่อนข้างช้าเนาะเพราะว่าตัวที่มีพลังงานโมเลกุลเท่ากับเรียกว่าเท่ากับหรือมากกว่า EA อ่ะมันมีไม่เยอะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น high temperature นักเรียนลองดูสิอันนี้เป็นของ high ถูกปะ โอ้โหมันเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนักเรียนเพราะฉะนั้นน่ะโมเลกุลที่มีค่าเท่ากับหรือมากกว่า EA มันก็จะเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเร็วกว่าเพราะว่ามันมีอะไรมันมีโมเลกุลที่มีพลังงาน ที่สูงขึ้นแล้วก็ชนเร็วขึ้นเนี่ยมากกว่าเพราะฉะนั้นก็จะเกิดได้เร็วกว่านั่นเอง พอเข้าใจตรงนี้ไหม เราก็เอาเส้น EA เป็นตัววัดนะนักเรียนเนาะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย กราฟเนี่ยถ้าเกิดกราฟตรงนี้เนี่ยกราฟที่1ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่บ่งบอกว่า อะไรเกิดเร็วเกิดช้าเนาะโอเคไหมแต่ว่า ถ้าเป็นกราฟที่2ตรงนี้มันเป็นกราฟแยกออกมานักเรียนเนาะเป็นกราฟแยกที่แสดงถึงว่าเฮ้ยอุณหภูมิมีผลนะที่จะทำให้เกิดเร็วหรือเกิดช้านักเรียนจะเห็นว่า EA เนี่ย เส้นคงเดิมถูกปะเนี่ยเส้นตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปก็เหมือนกับจุดตรงนี้ EA ตรงนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนก็คือเป็นจุดจุดเดิมนั่นเองเพียงแต่ว่า กราฟข้างล่างก็คือเป็นกราฟระหว่างพลังงานกับจำนวนโมเลกุลตรงนี้จะเป็นกราฟที่แยกออกมาเพื่อบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยถ้าพลังงานสูงที่ เฮ้ยถ้าอุณหภูมิสูงอ่ะเนาะมันก็จะทำไมมันก็จะเกิดปฏิกิริยาได้ไวขึ้นเพราะโมเลกุลมีการชนกันเร็วแรงมากขึ้นนั่นเองจ้าเนาะแล้วก็มีโมเลกุลที่มีพลังงานสูงเท่ากับหรือมากกว่า EA จำนวนเยอะกว่าที่จะเป็น อุณหภูมิต่ำๆนั่นเอง โอเค พอ get ไหม ถ้าเกิด get แล้วไปดูปัจจัยที่4กันเลยจ้า ต่อไปก็จะเป็นเขาเรียกว่าตัวเร่งแล้วก็ตัวหน่วงเนาะหรือว่า catalyst and inhibitor catalyst ก็คือตัวเร่งนักเรียน catalyst เป็นตัวเร่ง นะส่วนอะไรส่วน inhibitor inhibitor ก็คือตัวหน่วงปฏิกิริยาเนาะ นะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ catalyst หรือตัวเร่งตรงนี้นักเรียนมันจะมีหลายประเภทมากเลยอันที่หนึ่งก็คือเป็นสารเคมีด้วยกันนี่แหละเป็นตัวเร่ง นะเป็นสารเคมีด้วยกันที่เป็นตัวเร่งเนาะอันที่สองก็คือเป็นโลหะ โลหะก็สามารถใช้เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้นะจ๊ะ นะเป็นโลหะเนาะ แล้วก็ปัจจัยที่3ก็คือเอนไซม์ นะเอนไซม์นั่นเองเนาะเอนไซม์ก็ถือว่า นักเรียนเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างที่เป็นเอนไซม์ก็แล้วกันเนาะอย่างในรูปภาพนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นเอนไซม์เนาะทีนี้เอนไซม์ทำหน้าที่อะไรมันก็เหมือนเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวล็อกอะเนาะ เป็นตัวจิ๊กซอว์รอคอยสารตั้งต้นเข้ามาฟึบฟึบแล้วก็ประกบเข้าด้วยกันฟึบอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนเป็นตัวบังคับที่อะไรที่ทำให้สารตั้งต้นเนี่ยเนาะเขาเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาได้ง่ายขึ้นเนาะจากที่มันต้องชนกันเองมั่วซั่วตุ้มตั้ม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 ชนมั่วซั่วต้องมีทิศทางที่ถูกต้องและพลังงานมากพอด้วยถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมติมีเอนไซม์ที่เป็นตัวเร่งอะนักเรียน มันก็จะทำไมมีเบ้ารออยู่แล้วเนาะ เหมือนมีเบ้ารออยู่แล้วแล้วก็สารต้นก็เข้าไปฟึบเข้าไปฟึบ มันก็เชื่อมต่อกันฟึบออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เลยนั่นเองก็คือช่วยให้ นะชนถูกทิศทางได้มากขึ้นนั่นเองก็จะเนาะได้เป็นรูปแบบนี้แล้วก็ได้เป็นผลิตภัณฑ์ออกไปดึง นั่นเองเนาะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า นะมันบังคับให้ชนถูกทิศทางได้ดีมากขึ้นถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานก่อกัมมันต์หรือ EA มันก็ต้องลดลงเพราะว่าตอนแรกมันชนกันมั่วซั่วไม่ถูกทิศทางที่พลังงานก็สูงขึ้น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 สะสมพลังงานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถูกไหมแต่ถ้าเราบังคับให้มันเกิดได้เร็วขึ้นเนาะชนกันถูกทิศทางได้เร็วขึ้นพลังงานก็ไม่ต้องใช้เยอะแล้วถูกต้องไหมใช้นิดเดียวก็พอเพราะว่ามีตัวเร่งคอยช่วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้น พลังงานก่อกัมมันต์หรือ EA ก็จะลดลงเพราะฉะนั้นดูกราฟจากนักเรียน นะ สมมติกราฟเป็นอย่างนี้ฟึ้ง สมมติกราฟเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้คือกราฟปกติแต่ถ้ามี EA เมื่อไหร่ปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่ ถ้ามีตัวเร่งเมื่อไหร่ปุ๊บอันนี้คือ EA ใช่ไหมนักเรียน อันนี้คือ EA เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติมีตัวเร่งเข้ามาปุ๊บ นะมันจะทำให้ EA ลดลงเป็นแบบนี้ฟึ้ง ปุ๊บ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ EA ที่มีอะไร ที่มีตัวเร่งเนาะ นะ EA ที่มีตัวเร่ง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวหน่วงล่ะเนาะ ตัวเร่งก็คืออะไร catalyze ถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวหน่วงล่ะถ้าเกิดสมมติเป็นตัวหน่วงเมื่อไหร่ปุ๊บกราฟที่ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนักเรียนฟืบ นะ ก็คือ EA มันจะเพิ่มสูงมากขึ้นเพราะว่าพอมันมีตัวขัดขวางนักเรียนเขาเรียกว่าตัวขัดขวางตัวหน่วงถูกต้องไหมมันจะทำให้สารตั้งต้นชนกันยากมากขึ้นจากปกติก็ชนยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ชนยากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นอ่ะมันต้องสะสมพลังงานมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปอีกก็คือชนหลายรอบมากๆกว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น EA ตรงนี้ก็จะสูงปรี๊ดมากเลยเนาะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น EA ของตัวหน่วงปฏิกิริยา นะ EA ของตัวหน่วงปฏิกิริยาตัวหน่วงก็คืออะไร inhibitor เนาะ โอเคมานักเรียน โอเคเนาะนักเรียนทีนี้เรามาดูกราฟระหว่างอะไรบ้างระหว่างจำนวนโมเลกุลถูกไหมนะระหว่างจำนวนโมเลกุลกับอะไรกับพลังงานถูกต้องไหมพลังงานจลน์เนาะ กราฟเนี่ยสมมติเป็นอย่างนี้นักเรียนฟึ้ง นะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูกราฟข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่า EA ปกติเนี่ยมันจะมีพลังงานอยู่ประมาณ800กิโลจูลใช่ไหมนี่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือเป็น EA ที่เป็นกราฟปกติถูกต้องปะคือไม่มีตัวเร่งเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็จะให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันนะสมมุตินะ ฟึบเนาะอันนี้เป็น EA ของอะไรเป็น EA ของปกติ เนาะแต่ถ้าเกิดสมมติมีตัวเร่งเมื่อไหร่ปุ๊บนักเรียนครูบอกแล้วว่า ตัวเร่งมันจะทำให้อะไรนะนี่ตัวเร่งอยู่ตรงนี้ปึ้งมันจะทำให้พลังงานก่อกัมมันต์ลดลงถูกป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนกราฟระหว่างจำนวนโมเลกุลกับพลังงานเนี่ยเนาะกราฟที่ออกมาก็จะเป็นรูปนี้ ฟึบ ตรงนี้ก็จะเป็น EA ของตัวเร่งก็คือ catalyst เนาะเป็น EA ของตัวเร่งเธอจะเห็นว่าเห็นป่ะพลังงานตรงนี้มันลดลงใช่ป่ะพลังงานของปกติมันสูงกว่าเธอเห็นป่ะ โอเคไหมเพราะฉะนั้น EA ก็จะลดลงแล้วโอเคไหมจำนวนโมเลกุลที่เขาทำก็มีเยอะขึ้นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้เนาะ นะ ทีนี้ก็แล้วถ้าเป็นตัวหน่วงละเดาซิถ้าเป็นตัวหน่วง เนาะกราฟจะไปอยู่ตรงไหนล่ะ เนาะ ฟึบก็จะเป็นตรงนี้ นะเพราะฉะนั้น EA ของตัวหน่วงก็จะอยู่ตรงนี้เป็น EA ของ inhibitor นะเห็นปะเพราะฉะนั้นพลังงานที่ต้องใช้ก็จะสูงมากแล้วมันก็จะมีจำนวนโมเลกุลที่ทำได้น้อยปฏิกิริยาก็จะเกิดช้าอย่างเงี้ยเนาะโอเคมานักเรียนอันนี้คือการเขียนกราฟเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอจะเห็นว่า นะมันมีกราฟเพิ่มเข้ามาแล้วจากปกติอันนี้เขาเรียกว่ากราฟอันแรกเนาะกราฟเบอร์หนึ่งเราเรียกว่ากราฟที่เป็นระหว่างการดำเนินไปของปฏิกิริยากับพลังงานส่วนกราฟที่2ก็จะเป็นจำนวนโมเลกุลกับพลังงานนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรียนคาบนี้ไปแล้วนักเรียนก็ต้องเขียนกราฟได้2แบบแล้วเนาะโอเคมานักเรียนสุดท้ายแล้วเป็นปัจจัยที่5แล้วจะจบแล้วสู้ไปด้วยกันนักเรียนเอาไปดูเลยปัจจัยที่5ปัจจัยที่5ง่ายมากเลยนั่นก็คือการเพิ่มความเข้มข้นนักเรียนลองดูรูปที่1ก่อนนะรูปที่1เนี่ยเป็นรูปที่นะมีความเข้มข้นน้อยๆแล้วก็คือสาร A ให้เป็นสีส้มแล้วสาร B ให้เป็นสีเขียวก็มีอย่างละ4ตัวถูกต้องไหมนักเรียนเนาะเวลามันชนกันก็ชนกันตามปกติแต่ว่าถ้าเราเพิ่มเป็นรูปที่2ล่ะโอ้โห A มีกี่ตัวล่ะโอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัว10กว่าตัวเนาะประมาณ10ตัวสมมติว่าA มีตั้ง10ตัวอันนี้ B มีประมาณอีก10ตัวโอ้โหมันเพิ่มขึ้นนักเรียนการที่เราเพิ่มความเข้มข้นน่ะมันจะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้นเพราะอะไรล่ะ เพราะว่า1นะ1ก็คือเขาเรียกว่าสารตั้งต้นเพิ่มขึ้นทำให้การชนกันมีมากขึ้น นะ ถ้าเกิดสารชนกันมากขึ้นแล้วอ่ะอันที่2ก็จะตามมาเองก็คืออะไรโมเลกุลที่มีพลังงานเท่ากับหรือมากกว่า EA ก็จะมีมากขึ้นถูกไหม นะโมเลกุลที่มีพลังงานมากกว่าหรือเท่ากับ EA มีมากขึ้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาก็จะเกิดไวขึ้นแล้วที่สำคัญเบอร์ที่3มันจะได้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นด้วย ซึ่งข้อที่3นักเรียนไฮไลท์ไว้แบบว่าตัวโตๆเลยนะได้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นเนาะ เพราะอะไรเพราะว่าปัจจัยอื่นๆนะนักเรียนปัจจัยอื่นๆนะมันไม่ได้ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นนักเรียน นะปัจจัยอื่นๆนะมันไม่ได้ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นเว้ยยกเว้นแค่ปัจจัยนี้ที่จะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นเนาะปัจจัยต่างๆก็อะไรมีอะไรบ้างนะ เนาะมีอันที่1ก็คือพื้นที่ผิวเนาะ อันที่2คืออะไรย่อแล้วนะอุณหภูมิใช่ปะ อันที่3คืออะไรนะ อันที่3คืออะไรนะ ชนิดของสารตั้งต้นใช่ปะ อันที่4อะไรนะ ตัวเร่งตัวหน่วงเนาะแคตตาไลท์ นะแล้วสุดท้ายก็ถึงจะเป็นความเข้มข้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าพื้นที่ผิวอะเนื่องจากพื้นที่ผิวอุณหภูมิชนิดของสารหรือแคตตาไลท์ตรงนี้เนี่ยเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้เพิ่มสารตั้งต้นเข้าไปอ่ะนักเรียนเพราะฉะนั้นสารตั้งต้นมันก็ยังมีเท่าเดิมเพราะฉะนั้นเวลามันทำปฏิกิริยากันอ่ะผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาก็ต้องมีเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้นหรือลดลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ยกเว้นว่าความเข้มข้นอ่ะนักเรียนลองดูความเข้มข้นอ่ะมันเป็นการเพิ่มสารตั้งต้นเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นในเมื่อเพิ่มสารตั้งต้นอ่ะมันก็ต้องได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะบางคนบอกว่าอ้าวแล้วแคตตาไลท์ล่ะนะแคตตาไลท์อ่ะมันก็คือการเพิ่มสารตั้งต้นไปไม่ใช่หรอเพราะว่ามันเอาไปเพิ่มนี่ แต่นักเรียนต้องเข้าใจว่าแคตตาไลท์อ่ะมันไม่ได้ส่งผลต่อปฏิกิริยาคือมันเข้าไปช่วยเฉยๆแล้วพอได้ผลิตภัณฑ์ออกมา จำนวนแคตตาไลท์จะได้เท่าเดิมเลยก็คือสารตั้งต้นมีแคตตาไลท์เท่าไหร่ผลิตภัณฑ์ก็ได้ออกมาเท่าเดิมเพราะว่ามันจะคายแคตตาไลท์ออกมาให้เท่าเดิมเนาะเพราะฉะนั้นแคตตาไลท์อ่ะเลยไม่ได้ส่งผลต่อปฏิกิริยาเลยนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นปัจจัยที่1เนี่ยไม่ได้ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นปัจจัยที่2ก็ไม่ได้นะจ๊ะปัจจัยที่3ก็ไม่ได้ปัจจัยที่4ก็ไม่ได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นมีแค่ปัจจัยเดียวที่ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์มากขึ้นคือปัจจัยที่5นั่นเองถ้าเกิดข้อสอบถามก็ตอบได้เนาะ <laughs> โอเคไหมถ้าเข้าใจอ่ะมาทบทวนกันนิดนึงก่อนจะจบแล้วไปดู อ่ะไปกันอย่างรวดเร็วปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดปฏิกิริยามีอะไรบ้างนักเรียนเอาจริงๆแล้วก็คือว่าครูจะให้จำนะ ครูจำว่าแคทนา นะครูจำว่า cat นา C เนี่ย ไม่มี2ตัวก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะconcentration ก็คืออะไร มันก็คือความเข้มข้นถูกไหม C อีกอันหนึ่งก็คืออะไร ให้เดา ก็คืออะไร catalyst นะ ก็คือ catalyst หรือตัวเร่ง ตัวเร่งก็คือตัวหน่วงด้วย โอเคปะเนาะ A คืออะไร A คือ area ก็คือพื้นที่ผิวนั่นเองเนาะ T คืออะไร T คือ temperature ถูกปะtemperature ก็คืออุณหภูมิ อ่ะโอเคไหมแล้ว Na คืออะไร Na ก็คือ natural ก็คือธรรมชาติของสารตั้งต้นนั่นเอง โอเคไหมนักเรียนเนาะเพราะฉะนั้นเล่นจำว่าแคทนาก็ได้เนาะ นะเพราะฉะนั้นก็คือ มีกี่ตัวมี5ตัวถูกต้องไหมมี1จริงๆแล้วมันมีปัจจัยอีก1ปัจจัยก็คือความดันด้วยก็คือ pressure ด้วยแต่ว่าม.2 เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าความดันจะอธิบายยากนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นก็ม.2 เอาไปแค่นี้พอก่อนเนาะก็คือแคทนานั่นเองเนาะ โอเคไหม เนาะอย่าลืมนะ concentration 1 catalyst 2 area 3 temperature 4 natural reactant 5เนาะก็จะมี5ปัจจัยนั่นเองเนาะ ต่อมาข้อที่2ปัจจัยใดที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นตอบทันทีคือ concentration ถูกไหม ไม่ยากใช่ปะล่ะเนาะ นักเรียนต่อไปการเพิ่มอุณหภูมิทำให้ EA เพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือไม่ ไม่จ้า การเพิ่มอุณหภูมิไม่ได้ทำให้ พลังงานก่อกัมมันต์เพิ่มขึ้นหรือลดลงเพียงแต่ว่ามันจะทำให้เกิดเร็วหรือช้าถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น มันก็จะเกิดเร็วขึ้นนั่นเองถ้าเกิดเพิ่มอุณหภูมิมันจะเกิดเร็วขึ้นเพราะเหตุใดจึงเกิดเร็วขึ้นเพราะว่า สารตั้งต้น นะ มีพลังงานสูง ชนแรง ชนเร็ว นะพอพลังงานสูงชนแรงชนเร็วมันก็จะทำให้มีโมเลกุลพวกนี้อยู่เยอะพอมีโมเลกุลพวกนี้อยู่เยอะก็ทำให้ทำไมมันเกิดได้เร็วขึ้นเพราะมันชนเร็วขึ้นไงมันชนจากปกติใช้เวลา10วิในการชนอย่างเงี้ยก็เหลือแค่1วิชนเสร็จแล้วปุ๊บปั๊บเกิดเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคมา <laughs> inner แรงมากวันนี้เนาะ ตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ EA เพิ่มขึ้นหรือลดลง ตอบว่าลดลงจ้า EA ทำให้ตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ EA ลดลงเนาะตัวหน่วงปฏิกิริยาทำให้ EA ทำไมเพิ่มขึ้นนั่นเองเนาะ จงวาดกราฟระหว่างพลังงานกับจำนวนโมเลกุลที่เกิดปฏิกิริยา เนาะ แต่เขาไม่ได้บอกมาถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นครูจะเขียน2แบบเลยเนาะครูจะเขียนรวมกันเลยนะดูนะเขียนแบบเร็วๆฟึ้งเวลาสอบก็เขียนให้ได้เร็วๆแบบนี้เนาะ แกน y ก็คือจำนวน โมเลกุล เนาะแกน x ก็คืออะไรแกน x ก็คือพลังงานถูกต้องไหม สมมุติว่ากราฟเป็นยังไงเนาะกราฟเป็นอย่างนี้ก็ได้สมมตินะ ฟึ้ง เนาะทีนี้ถ้าสมมติว่าอันนี้คือ T1 เนาะแล้วอันนี้คือ low temperature นะ low temperature แล้ว high ล่ะกราฟมันจะเป็นยังไง high กราฟก็จะเป็น เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น T2 ก็จะเป็น HIGH high temperature นั่นเอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเห็นไหมส่วนใหญ่มีพลังงานตรงนี้แต่ถ้าเกิดเพิ่มอุณหภูมิปุ๊บส่วนใหญ่มีพลังงานตรงนี้เลยนะพลังงานจะสูงขึ้น อันนี้ก็คือปัจจัยไหนนักเรียนที่ครูเขียนกราฟนี่คือปัจจัยไหนก็คือปัจจัยของอุณหภูมิแต่กราฟนี้มันเขียนอีกปัจจัยหนึ่งได้ก็คือปัจจัยอะไร สมมติว่า EA คือตรงนี้ฟึ้ง EA ปกติคือตรงนี้ เนาะถ้าสมมติว่าเราเพิ่มตัวเร่งปฏิกิริยาเข้าไปเนาะ EA ที่ได้จะเป็นอันไหนนักเรียน จะต้องมากกว่า EA ปกติหรือน้อยกว่า EA ปกติเพราะฉะนั้น มันก็จะตรงนี้ฟึ้งอันนี้คือ EA ที่เป็นของ catalyst โอเคไหมแล้วถ้าเกิดเติมตัวหน่วงหรือ inhibitor เข้าไปล่ะมันจะออกมาเป็นแบบไหนนักเรียน นะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยฟึบ ฟึบตรงนี้เลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ EA ของอะไรตรงนี้คือ EA ของ inhibitor ก็คือของตัวหน่วงปฏิกิริยานั่นเอง โอเคปะ พอเข้าใจปะพอเข้าใจมานักเรียน เนาะพอเข้าใจเนาะ <laughs> ไม่ยากเกินไปใช่ไหมนักเรียนโอเคเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีการบ้านอีกแล้วจ้าเนาะก็จบแต่เพียงเท่านี้นั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าชอบใจครูนะจ๊ะหรือรักครู นะขอกำลังใจด้วยใช่ไหมวาดกำลังใจแบบเยอะมากขอกำลังใจให้ครูด้วยจ้า <laughs> อย่าลืมนักเรียนอย่าลืมกดไลค์นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์นะนักเรียนกด Subscribe ให้ครูด้วยนะจ๊ะ ทำไมนี้ต้องมาแบบนี้ด้วยเนี่ยคงงงเป็นงง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดอะไรจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่กระดิ่งเหรอเนี่ยตะดึง <laughs> คือการ skill การวาดรูปต่ำมากนักเรียนเนาะโอเคก็ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ครูด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครูด้วยนั่นเองเนาะแล้วก็ชมคลิปต่างๆได้ตรงนี้เลยนักเรียนนะอื่นๆบันเทิงก็มีเต้น cover ก็มาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าดูๆไปนะนักเรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยกันละกันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนเจอกัน เปิดเทอมเลยเนาะคราวนี้บ๊ายบาย